เดินออกไปแล้ว
ยังไงตอนนี้พี่เนตร
ไม่ได้แล้วตอนนี้พี่บอยออกไปแล้ว
แล้ว
ไม่เขาเห็นลูกโป่งยัง
เห็นแล้วไงก็ถามว่านี่โป่งอะไรเนี่ยเอาดิไปเลยไปเลย
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่มีไม่ใช่
กูเริ่มผวาแล้วนะ โอ้หลายชั้นจังวะ
วันนี้เบิกเนตรนะคะจะพาทุกคนไปไปไหนทีดีไปเซอร์ไพรส์โล่เงินพี่บอยนะคะก็คือช่องแบดบอยได้โล่เงินมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่จะเอาไปให้วันนี้เรานัดถ่ายงานกันแล้วโอกาสดีก็คือเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของพี่บอยนะคะวันนั้นเราก็เลยให้เป็นของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆสนิทไปวันนี้สิบสองก็เลยขอให้เป็นวันของทีมงานละกันจะได้ซื้อเค้กไป happy birthday กันแล้วก็เอาโล่เงินเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ขอบคุณทุกคนแทนลุงด้วยนะคะที่ติดตามแบดบอยจนได้แบบได้โล่เงินเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนด้วยมันจะมี อี พี หนึ่งที่ที่เป็นน้องแมวเนาะแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ภูวาราภูวาราเนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมอโรมาในบ้านที่เห็นตั้งอยู่ข้างๆนี้ปกติเนี่ยจะเป็นคนติดกลิ่นหอมอยู่แล้วกลิ่นในบ้านอ่ะมันก็มีผลเหมือนกันแล้วนี่ยิ่งเราเลี้ยงหมานะคะก็คืออ่ะหมดซีเราและไปได้ก็คืออย่างเราเลี้ยงเอ้ยดิ อย่างคือ บ้านที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาทุกอย่างก็จะมีกลิ่น feel แรกที่แบบได้กลิ่นอ่ะมันรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในสปาหรูๆอันนี้จะมีชื่อกลิ่นว่ากลิ่นชื่นจิตนะคะเขาจะปรุงน้ำมันหอมระเหยสูตรสุคนทบำบัดซึ่งเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ใครที่ชอบลาเวนเดอร์นะคะอันนี้ไม่ใช่แค่ลาเวนเดอร์ธรรมดาเป็นลาเวนเดอร์ผสมโรสแมรี่ซึ่งจะลดความฉุนแล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วยยูคาลิปตัสนั่นเองก็คือกลิ่นเขาจะแบบมีความเป็นพิเศษมากขึ้นอันนี้เป็นกลิ่นขายดีเขาเลยลาเวนเดอร์นะคะต้องกลิ่นนี้นะคะชื่นจิตนี้นะคะต้องอยู่ในห้องนอนเพราะว่ามันจะทำให้ผ่อนคลายหลับได้ลึกขึ้นคนที่เป็นไมเกรนนอนไม่หลับเนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลปรับสมดุลทางอารมณ์ไม่ฉุนไม่แสบจมูกอันนี้คือดีมากตอนนี้ก็คือเป็นเวลา สิบโมงกว่าแล้วนะคะซึ่งเรานัดว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันที่สตู สิบเอ็ดโมงหมายถึงนัดกันเองนะทีมงานเพราะว่าจะไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้ออกเลยเพราะว่ามัวแต่ม้วนผมอยู่อ่ะไปเดี๋ยวเอากล้องมาไปค่ะ เขาเอาของเราขึ้นรถไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปปัดมาสคาร่าต่อบนรถ เรื่องจริงเลยสักอย่าง
ครับ
ได้ผมหมอเบส
ได้
เป็นไรอะทำไมผมตรงอะ
ปกตินะผมสุขภาพดี
ใช่เหรอ คุณฝนนะคะวันนี้คุณฝนไปด้วยนะคะ คุณต้นไม้นะคะ เราตั้งแบบนี้เลยได้ปะ อ่ะได้อยู่นะ ว้าว หรือเราควรเลิกถ่ายในรถวะ
ถ่ายตอนแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวเต้แต่งหน้ากันนะคะ
แต่ขอแต่งหน้าก่อนค่ะ อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวเขาแต่งหน้ากันนะคะ
โอเค เฮ้ยมาคาร่าไม่ไปทางทางตามไม่ไปทางเดียวกันนะ เราบังคับได้นะเราไม่ทำปากแบบนั้นก็ได้ แต่มันจะรู้สึกว่าเหมือนปัดไม่ถึงอะ พอทำงั้นรู้สึกว่าปัดถึงเลย <laughs> ทำไมวะ เมียพวกมึงไม่เป็นเหรอ เนี่ยมันอัตโนมัติอะ อันนี้นะคะที่หลายคนถามมานะคะว่าเราใช้มาสคาร่าอะไรมาสคาร่าเขียวนะคะ
แล้วหน้าหน้า
หน้าเทาเทาเทาอมม่วง เหลือบเขียว
เอ้ยจะกินแป้งวะ
<laughs> กลิ่นรถเบนไม่ค่อยดีปะไม่แต่กลิ่นมันไม่แบบไม่สดชื่นอะเรารู้แหละว่ารถเพื่อนเราไม่มีอะเราก็เลยเตรียมมาเลย ทุกคนจะได้แบบว่าขึ้นมาแล้วแบบเออผ่อนคลายนะบนรถนะคะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ นี่ Aroma in Car เราเอามาให้ด้วยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาแบบเฮ้ยแพ็กเกจคือดูดูดีดูน่ารักและจริงๆเวลาทำงานตากแดดเราไปเที่ยวก็แล้วแต่ทุกคนน้ำหอมบนรถมันก็สำคัญเหมือนกันคือพอขึ้นรถมาจากข้างนอกร้อนๆอากาศแบบร้อนๆได้กลิ่นเปปเปอร์มินต์ขึ้นไปก็คือแบบหายเลยอันนี้ช่วยลดอาการเมารถได้ด้วยและที่สำคัญไม่เวียนหัวเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะแขวนให้อันนี้ดึงแล้วเนี่ยเขาปรับสายได้นะแบบนี้นี่ ภูวาลา ตอนนี้เราจะถึงแล้วนะคะจะถึงสตูแล้วแต่ว่าไปใดผมตรงก็สวยอยู่นะเบส
ปกติ
นี่ หมัดกระเด็นหมดแล้ว
ขออนุญาตนะครับหมัด
ป่ะ เอาอันนี้แต่งหน้าตรงนี้ มันเห็นลูกโป่งขึ้นไป อันนี้คุณเนทอันนี้เป็นคุณเนทอันนี้คุณเนทนะคะที่เอาลูกโป่งมาให้ ไปไปคุณก็คือถ้าพี่บอยเดินขึ้นมาเนี่ยจบเลยเพราะว่าชื่อชัดขนาดนี้เลยร้านของคุณเนทเดี๋ยวเราขึ้นให้ชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านบอลลูนเอสค่ะ ก็คือเป็นรับจัดลูกโป่งงานตกแต่งงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ต่างๆค่ะ
มันทำให้เซอร์ไพรส์ของเราอาจจะดูน่ารักขึ้นแล้วถ้าเขาจะเดินขึ้นมาข้างบน ปะ เขากันไว้ มาเฉพาะสตาฟเท่านั้นพี่บอยขึ้นมาไม่ได้ แต่ระหว่างเอาลงไปลูกไหนแตกไม่เท่าไหร่ลูกนี้แตกค่ะ
อย่างนี้ค่ะ หรือมันสามารถเปลี่ยนแผนได้ไหมที่จะแบบ
ก่อน
ก่อนเหมือนคุณคุณบอยมาถึงเซอร์ไพรส์เลย
อ่ะเริ่มเลยค่ะมือห่อจากปทุมธานี
วันนี้เรามาห่อของขวัญกันครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้
เพราะว่ากระดาษห่อของขวัญไม่พอเนื่องจากที่ไอเทพซื้อมาสองอันก็เลยไม่พอครับผมข้างบนสวยมากแต่ข้างล่างโบครับผม ก๊อตเทปก็หมดเราก็เลยซื้อก๊อตจักรพันธ์มาแทน เหม็นอะไรวะเนี่ย
คุณแก้มมาแล้วค่ะ อุ้ย รถใครอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเราว่าใช่
ใช่ว่ะ
ใช่ใช่
พี่เมย์ไม่มาเลย
มาแล้ว
พี่เมย์อะ
เดี๋ยวรอพี่บอยแต่งหน้าก่อนไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ พี่ใหม่สวัสดี
หรือจะกินยากไหมพี่บอยข้าวดีกว่า
เออ ข้าวก็ได้
เราสั่งข้าว
ข้าวดิ กูจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ให้กูกิน มันไม่มีถ้วยเหรอ
ก็เดี๋ยวมันกินยาก
มีถ้วยปะ
ขอถ้วยโฟมเขามา
ไม่มีถ้วยมาเออ
ได้ได้
ราชบุรีไม่มีถ้วยโฟมไงวะ
เออถ้วยโฟมเดี๋ยวมีถ้วยโฟมเดี๋ยวเนี้ยมี
ได้ มี ไม่เขากินเจาะตูดถุงเอาไงเดี๋ยวกลัวเสื้อเลอะเสื้อขาว
จิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ เจาะตูดถุงอีก
ใช่กินแบบโจ๊กอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจาะตูดถุงกัดกัดปลาย ทำเป็นกูกินไอติมแช่แข็งไปได้ ตูด
ไปไว้ข้างนอกเทียนเทียนอยู่ที่ใคร ฝนฝนฝน เทียน
เราก็
เทียนอยู่ เดินออกไปแล้ว
ยังไงตอนนี้พี่เนตร
ไม่ได้แล้วตอนนี้พี่บอยออกไปแล้ว
เอาเทียนสอง
ไม่เขาเห็นลูกโป่งยัง
เห็นแล้วไงก็ถามว่านี่โป่งอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ต้องเราดูรีเซ็ตกันไปอยู่ไหน
เหรอ เอาดิ ไปเลยไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday.
Hey, do you
แล้วเดินออกมาทำไมเนี่ย
Happy birthday Happy birthday
ผล โอ้โหแล้วร้องไม่มีที่มีโอ้ยดูดิเนี่ยอะไรเซอร์ไพรส์เมื่อกี้บอกเห็นแล้ว
ทำนอง เห็นไหม เห็นแล้วว่า
ดูดิเนี่ยบอกเลยนะว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรผมเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีใครสำเร็จสักคนนะจะบอกให้เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย
เดินออกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าต้องออกเดินออกมาขนาดเมียงเซอร์ไพรส์ไม่ได้เลยขอบคุณมากเลยดูดิโอ้โห
ก็คือเลยปักได้แค่สามอันเลยพี่บอยเดี๋ยวไม่ปักแล้วเมื่อกี้ นี่นี่นี่อันนี้อันเนี้ยเขาโทรหาเนตร
อะไร
ว่าเขาอยากส่งของขวัญให้พี่บอย
อะไร
เนตรเลยบอกว่าวันนี้ได้ถ่ายคลิปเนี่ยเขามาเซตให้พี่บอยใช่
บอลลูนเหรอโอ้ยน่ารักร้านอะไรอะ
บอลลูนเอสค่ะ
บอลลูนเอสโอเค
เอากลับบ้านเลยค่ะคุณบอยนี่บอยพิษณุ
โอ้โหนี่น่ารักมากบอลลูนเอสนะครับ
น่ารักเดินออกมาดูก่อนด้วยน่ารักเดินออกมาดูก่อนเลยั
ขอบคุณครับเอ้ยน่าร ก
อ่าปักได้แค่สามค่ะ
ขอให้เดมโปรดักชั่นเดมเฉยๆวะเดมเลยนะเดมเฮาส์เจริญรุ่งเรืองนะครับขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์นี้ด้วยเซอร์ไพรส์มากขนลุกไปหมดเลย
ไปเข้ามาสิ
เหมือนไม่รู้มาก่อนเลย <laughs> Happy birthday
เด โตโย
ขอบคุณครับ
ไม่สำเร็จนะคะไม่สำเร็จค่ะมีของขวัญก่อนของขวัญก่อน
<laughs> เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์
ไอ้
โดรนปะเนี่ยโดรนปะเนี่ย
ไม่ใช่
อุ้ยกลัวมันโดนอ่ะเอ้ย
ก็ซื้อก็ซื้อซื้อตรงกันอ่ะ
เฮ้ยซื้อตรงกันไม่เอานะ
ตรงกันมะเนี่ยแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน
เดี๋ยวนะ
ซื้อตัวตัวเล็กให้
มินิเหรอ
ใช่
ไม่มินิกล่องไม่ได้อย่างงี้
อ่า
อ้าวก็เราหลอกไงแกะก่อนแกะก่อน
คัตเตอร์คัตเตอร์
เอ้ยยังไงยังไง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวปีกมันไอ้นี่เดี๋ยวปีกพี่
เอาวางไว้กับพื้นเอาไว้กับพื้น
เดี๋ยวมันพังพี่
เดี๋ยวมันพังพี่โอ
เออ
้ ยสร้างภาพเก่ง
มันมีมูลค่า เอาไปปูนู้นดิ
สร้างภาพเก่ง
มันหัก
ชีวิต
แอล
อ้า
จี
ว
กลัวไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่มีจอไง
เออเผื่อตัดงานที่บ้าน
พูดเป็นเล่นนี่ขนลุกกันเนี่ยอะไรอ่ะนี่จอเหรอเฮ้ยจอจริงเปล่า
เดี๋ยว จอจริงค่ะก็เปรียบพี่บอยบินเราไม่เห็นภาพไง
เอ้ยบ้าซิงค์ได้เลยเหรอ
อ้าว ใช
อ้าว่
จริงเหรอ
จริง
ก็มี ก็ก็มีโด
ไฮเทคสุด
ขนลุกกันเนี่ยอันนี้มีสปอนเซอร์อะไรให้มา
รนก็ต้องมีจอ
ไม่มี
เปล่าแล้ว
ไม่มี
กูว่าไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นจอ
เพราะเมื่อกี้เพราะว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเขย่าแล้วนี่เป็นเซียนทายมากเลยเนี่ย
อ่าอ่า
นี่นี่กินตรงนี้กินตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโฟม
อย่ากินลึกอย่ากินลึก
จะกินลึกนะพี่
เดี๋ยวโดนมันพังพี่บอย
มีโฟม
เข้าจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนแล้วเนตไม่ต้องมาอำ
เดี๋ยวหนัง
กด
เฮียตื่นเต้น หนึ่งสองสามปึ๊บ อะไรวะทำไมมันหลายชั้นจังวะอำอะไรวะเนี่ย
อ่าอ่าไม่มี
ไม่มีไม่ใช่เปิด
เปิด
นี่เริ่ม
เอง
นะพี่ดูดูเปิดเปิดเองเปิดเองเปิดเอง
เปิดเอง
กูเริ่มผวาแล้วนะ
เปิดเอง
เปิดไม่เปิดทางนู้น
ฝั่งนู้นเปิดฝั่งนู้น
หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้หลายชั้นจังวะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโคตรดีใจเลยอ่ะ
เอ
โอ้
๊
โหแบรดบอย นี่นะครับแสน subscriber เป็น silver ไปก่อนรอทองตอนหนึ่งล้าน
ใช่จ้า
โอ้ยเฮ้ยตบมือให้ด้วย
อ่า
คุณลูกค้าคุณลูกค้าครับเรามีเครื่องการันตีนะครับคุณลูกค้าว่าเรามีรางวัลจาก
โล
YouTube นะครับเฮ้ย
เออ
ดีใจอ่ะนี่ไง Presented by BRADBOY for pressing หนึ่งแสน subscriber สู้ต่อไป
เอ๊
ขอบคุณนึกว่าจะอำอะไรกูเนี่ย
ไม่ใช่แตงโมแน่นอน
น่ากลัวมากเลยทีมนี้บอกเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับเซอร์ไพรส์วันนี้
ดีใจดีใจมากเลยอ่ะไอไอเค้ก
ดีใจมากเลยที่เดินออกมาเจอลูกโป่งก่อน
ไอใช่เดินออกมาเจอลูกบอกอุ้ยบอยพิษณุอุ้ยเซอร์ไพรส์หนึ่งละจะกินกาแฟปุ๊บอ้าวเค้กมาแล้วเหรอ
ใคร
<laughs> แต่ก็อันนี้เซอร์ไพรส์มากถือว่าเป็นอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้จริงๆเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เออรอมานานไม่คิดว่าจะเป็นโอกาสนี้นะ
รอมานานรอมานาน มาอยู่ออฟฟิศนานแล้วนะก็ไม่ให้ไม่ให้คิวสักทีไง
แต่เก็บไว้ ชั่วจริงๆ <laughs> รอโอกาสดี
ใช่วันเกิดพอดีใช่
เลยไม่ต้องซื้อของขวัญ ให้เป็นอันนี้แทน
ใช่
ขอบคุณมาก
<laughs> เราจะของขวัญเราจะตั้งใจทำงานแบดบอยต่อไป
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุด จ้า
เออ
มีอะไรจะพูดไหมเสี่ยเยเมเมเยี่ยวว่าไง
ดีใจด้วยพี่ก็เดี๋ยวโลทองอีกไม่นานหรอก
อันน่า
อ่ะเทพว่าไงเทพว่าไง
พรุ่งนี้มั้งโลทองใช่ไหม
อ่า เบนว่าไงเบนว่าไง
เทพว่าไง
ๆสุดยอดครับ
โอ้ยเหี้ย
มึงพูดกันสั้นมากเลยดิ
ครับหนึ่งสอง
ว่าใจ มันเรียกเธอที่รักมันม หยุดรักเธอ
เสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็คือพักก่อน เพราะว่าตั้งแต่เช้าจนสี่โมงครึ่งก็คือยังไม่ได้กินข้าวเลย วันนี้แผนเซอร์ไพรส์ล่มนะคะ เพราะว่าพี่บอยออกมาข้างนอกเพื่อมาเอากาแฟก่อนนะ พี่บอยเห็นทั้งลูกโป่งชื่อบอยพิษณุแล้วก็เห็นทั้งเค้กเราไปแล้ว แต่ว่าสำเร็จอยู่อย่างหนึ่งก็คือโล่เงินนั่นเองนะคะ ฝากติดตามแบดบอยกันด้วยนะคะ วันนี้ก็เบิกเนตรขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมภูวารา น้ำมันหอมระเหยสูตรสุคนทับบำบัด บอกเลยว่ากลิ่นสดชื่นมากนะคะ ผ่อนคลายภูมิแพ้ไซนัสไมเกรนใช้ได้หมด ไปติดตามกันได้ที่เพจภูวาราอโรมานะคะ มีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องไปหาข้าวกินแหละ บ๊ายบาย ไปใส่รองเท้าก่อน
ใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่